ใครเคยไปทำบุญ 9 วัดภายใน 1 วันบ้างคะยกมือขึ้น ตั้งแต่เกิดมาเราก็เพิ่งเคยทำบุญครบ 9 วัดเนี่ยแหละค่ะ ตอนแรกๆก็คิดว่าจะเหนื่อย แต่ไปๆมาๆเฮ้ยไม่เหนื่อยอย่างที่คิด ถ้าเรารู้จักวางแผนดีๆ อย่างทริปนี้เราก็ได้มีโอกาสไปไหว้พระ 9 วัดที่อัมพวากัน
โดยเริ่มไหว้วัดที่ 1 ในเวลา 8 โมงครึ่งและจบลงที่วัดที่ 9 ในเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งเฉลี่ยคร่าวๆจะไหว้ไม่เกินวัดละ 30-40 นาที และแต่ละวัดก็ไม่ได้ห่างกันมากใช้เวลาเดินทางประมาณ 5-6 นาที ใครอยากวิ่งตามรูทของเราเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดวัดให้นะ เดี๋ยวเราจะเรียงลำดับไว้ให้ว่าควรไปไหว้พระที่วัดไหนก่อนใครที่จะไปไหว้พระ9วัดนะคะ
และ
เราขอให้ทุกคนนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมแว่นกันแดด เตรียมหมวก เตรียมร่ม เตรียมพัด เตรียมยาดม บอกเลยนะคะว่าอากาศเมืองไทยไม่เคยปราณีใคร อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเลยห้ามลืมเลย นั่นก็คือการทากันแดดค่ะ อันนี้สำคัญนะจริงๆ เรื่องการเตรียมปัจจัย บางวัดเขาก็จะใช้เงินสด บางวัดก็จะมีสแกนจ่าย แต่ติดเงินสดไปดีสุดค่ะ ครั้งแรกของการไหว้พระ9วัดบอกเลยว่าอิ่มบุญ